วิธีเพิ่มเพื่อนและเล่นกับเพื่อนใน Roblox ทำยังไง น้องๆที่เพิ่งเริ่มเล่น Roblox แล้วอยากเล่นกับเพื่อน ก็คงจะสงสัยกันใช่ไหมครับ ขั้นแรกเลยต้องเพิ่มเพื่อนกันก่อนถึงจะเล่นด้วยกันได้ ให้เราส่งชื่อให้เพื่อนหรือว่าให้เพื่อนส่งชื่อให้เรา ไปที่ช่องค้นหาใส่ชื่อที่ต้องการจะเพิ่มเพื่อน แล้วกดค้นหา จากนั้นก็เพิ่มเพื่อนตามปกติ พอเป็นเพื่อนกันแล้วจะเล่นด้วยกันยังไง มี สอง วิธีครับ วิธีแรกให้ใครสักคนหนึ่งเข้าไปใน map ก่อน แล้วให้อีกคนหนึ่งเข้าตาม อย่างเช่นผมจะเอาตัวของผมเข้าไปใน map แล้วผมจะเอาอีกตัวหนึ่งจอยเข้าไปตาม หรือจะเป็นอีกวิธีหนึ่งคือสร้างเซิร์ฟส่วนตัวขึ้นมา แล้วก็ส่งลิงก์เซิร์ฟให้เพื่อน แบบนี้ก็จะไม่มีคนอื่นนอกจากเพื่อนเราเข้ามากวนเวลาเล่น ส่วนวิธีสร้างก็ง่ายๆครับ กด create private server ตั้งชื่อแล้วกด buy now กด customize กดติ๊กถูกตรง friend allow กด generate ตรง private server link แล้วก็ลิงก์นี้ส่งให้เพื่อน หรือว่าเราจะเข้าไปในเซิร์ฟและให้เพื่อนกดจอยตามมาก็ได้